ช่วงนี้ไปพบกับกิจกรรมดีๆ มากมาย พร้อมความบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทยในช่วง Gossip ครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับประธานสื่อชมรมออนไลน์จันทบุรีนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งฮะ
ผมก็ชื่อจรัญนามสกุลบรรยงคเสนานะครับเป็นประธานชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์จันทบุรีนะครับ
ครับผมพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะได้ข่าวว่าในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับ AI ในครั้งนี้เนี่ยทางจันทบุรีเนี่ยจัดเป็นครั้งแรกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7เนี่ยถือว่าเป็นการจัดครั้งแรกที่รวม พี่น้องสื่อมวลชนในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับมาร่วมเพื่อเสริมความรู้ในส่วนของสื่อยุคใหม่นะครับสื่อ
ครับผม
AI ซึ่งมันจะมีการพัฒนาต่อยอดได้กับสื่อเดิมที่เราเคยได้เรียนรู้กันมา
ครับผมซึ่งความสำคัญของสื่อ AI ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยฮะในตัวท่านในมุมมองนี่เป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
สำคัญมากนะครับเพราะว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองเข้าไปสู่ยุคของดิจิทัลนะฮะแล้วก็เรื่องของการที่เราจะเรียนรู้เนี่ยเรื่องเก่าๆเนี่ยบางทีเราก็ใช้ข้อมูลเดิมๆนะเราจะมีฐานข้อมูลใหม่ที่สามารถที่จะได้นำมาปรับปรุงพัฒนาต่อยอดของเราเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วถูกต้องเร็วยิ่งขึ้น
ครับผม ฝากอะไรถึงสื่อมวลชนในยุคปัจจุบันนี้นะฮะในการที่จะผลิตสื่อออกมาเพื่อนำเสนอต่อประชาชนในทุกๆวันนี้เนี่ยนะฮะจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้ทันยุคทันสมัยครับผม
ครับก็ เราต้อง พัฒนาความรู้ของเราไปเรื่อยๆนะครับเราอย่าหยุดนิ่งแล้วก็ที่สำคัญคือเราอย่าคิดว่าเราพอแล้วแค่นี้ซึ่งการพัฒนาเนี่ยการต่อยอด AI ถึงแม้ AI ในวันนี้กับอนาคตที่จะเกิดขึ้นมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้และพัฒนาเพื่อให้มันเกิด
ครับ
คุณภาพของงานที่เราจะออกมาเนี่ยไปสู่พี่น้องประชาชนกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาตัวเราเองเราอย่าหยุดนิ่ง
ครับ
และเราก็ต้องยอมรับศักยภาพนะครับ ในเรื่องของการที่จะแชร์ข้อมูลกันในการที่จะแบ่งปันข้อมูลข่าวสารบางทีอาจจะมีเทคนิคในการเข้าถึงนะครับข้อมูลข่าวสารที่แตกต่างกันไปเราก็ต้องมาแบ่งปันกันต้องมีใจกว้างนะครับแล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาต่อยอดต่อไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยฮะ
วสันต์เวียนรุ่งเรืองครับเป็นที่ปรึกษาแล้วก็วิทยากรด้าน AI ครับ
การจัดกิจกรรมทั้ง2วันที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เอา ในเรื่องขององค์ความรู้อะไรบ้างที่มามอบให้กับผู้ที่อบรม
ตั้งแต่การใช้งาน AI เบื้องต้นในชีวิตประจำวันเลยครับ
ครับ
เปลี่ยนวิธีการหาข้อมูลจากการใช้ Search Engine ปกติ มาลองใช้ AI ช่วย วิธีการคิดประเด็นข่าว วิธีการค้นหาข่าว และหัวใจสำคัญที่สุดคือการเช็ค Fake News เช็คข่าว ว่าสิ่งที่เรานำเสนอไปเนี่ยเป็นข่าวจริงหรือเปล่า มี Fake News มีอะไรหรือไม่นะฮะคุณภาพข่าวอะไรพวกนี้ฮะก็จะ cover หมดครับ
และเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการอบรมทั้ง2วันที่ผ่านมาผู้เข้าอบรมหูวันนี้เห็นว่า100 กว่าคนเลยนะฮะ
ครับผม
มีการเขาได้มีผลตอบรับกลับมาอย่างไงกับการอบรมในครั้งนี้บ้าง
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองเนาะแต่ AI เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน แล้วก็หัวข้อที่เรามานำเสนอในวันนี้ มันคือเรื่องของการช่วยกันทำยังไงมาเอา AI มาโปรโมท ซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
โจทย์จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย แล้วก็มีการประกวดคลิปกันปรากฏว่าผลงานที่ออกมาเนี่ย ถือว่าเกินความคาดหมายครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจเรามีคลิปแทบจะเรียกได้ว่าครบ100คลิปเลย
ครับ
แล้วก็มีผลงานดีๆที่ออกมา ในเวลาอันสั้นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในความเห็นของผมนะครับผม
ครับผม